นั่นแหละครับแผงทั้ง10แผงก็อยู่บนหลังคาโรงรถนั่นแหละครับแต่ตอนนี้ต่อไว้แค่9แผง นะครับเพื่อที่ให้ไฟเนี่ย น้อยกว่าค่าคาปาที่อยู่บนแผงแอร์ครับ ครับสวัสดีครับทุกคน ผมจะ ทำให้ดูว่าผมทำอะไรกับแอร์นะครับโดยการที่ผมต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เริ่มก็คือจาก YouTube ของอาจารย์ไก่บรรลัยช่างนะครับก็เลยดูของแกแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ตามก็ต้องขอบคุณเครดิต อาจารย์ไก่นะครับบรรลัยช่างก็ไปหากดดูใน YouTube ได้นะครับเริ่มจากแอร์ของผมที่บ้านเนี่ย มันขนาด 24,000 BTU นะครับ แล้วก็จะมีคอยล์ร้อน นะครับไฟบ้านที่เข้ามาจากการต่อแอร์เนี่ยมันเป็น L กับ N ถูกไหม L กับ N ต่อจากนี่ นะครับแล้วก็วิ่งมานี่ ที่คอยล์ร้อนด้วยนะครับก็จะเป็น L กับ N นะครับ220 โวลต์นะครับหรือ230 โวลต์นี่แหละ เราคุยที่220เข้าใจง่ายนะครับ ทีนี้อันนี้คือวงจรปกติที่ใช้งานกันอยู่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ผมสั่งมาทั้งหมด10แผง10แผง แผงละ550 วัตต์นะครับ แผงละ550 วัตต์ผมสั่งมา10แผงก็เผื่อไว้ใช้งานอย่างอื่น นะครับก็มาต่ออนุกรมกัน ต่อกันแบบนี้เลยนะครับ คือ10แผงก็จริงแต่ผมต่อที่9แผงก่อนเพราะว่า ผมต้องการไฟแค่ไม่ให้มันสูงเกินไปเพราะว่าผมเช็คจากตรงนี้แล้วเนี่ยในบอร์ดตรงเนี้ย ผมขยายมานี่นะ มันมี cap อยู่ 450 โวลต์ ซึ่งผมกลัวไฟมันเกินผมลองเช็คดูที่10โวลต์ที่10แผงเนี่ยไฟมันได้อยู่450ถึง460นะครับโวลต์ลอย ก็กลัวว่าตรงเนี้ยมันจะรับไม่ไหวผมก็เลยตัดออกเหลือแค่9แผงก่อนนะครับ ผมก็จ้ำออกมานะครับ จ้ำมา โดยตรงเนี้ยผมผ่านเบรกเกอร์ตัวหนึ่งก่อน วิ่งเข้าเบรกเกอร์ไปนะครับแล้วก็ค่อยวิ่งมาที่แผงวงจร ก็คือจารย์เขาแนะนำว่าการต่อเข้า ตรงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นแอร์ Inverter นะครับเป็นรุ่น Inverter เท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้ นะครับ ทีนี้ ในแผงเนี่ย มันต่อเข้ามาแบบเนี้ยมันมีไฟบ้านเข้ามานะมันจะมีไดโอด bridge ตัวหนึ่งมันคือนี่บวกไดโอดสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แบบเนี้ย มันเข้ามาตรงเนี้ยมันเป็น220โวลต์ใช่ไหมพอมันผ่าน ไฟเข้ามาเนี่ย มันผ่านไดโอด bridge เนี่ย มันจะกลายเป็น 315 ถึง 320 โวลต์ ผมเช็คแล้วเนี่ยผมเช็คจากบวกลบ จิ้มดูตรงนี้เลยนะครับ เป็น DC ไฟบ้าน AC เนี่ย มันเข้ามาผ่านไดโอด bridge มันกลายเป็น 315 ถึง 320 โวลต์ DC นะครับ ได้ไฟมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยที่ได้มาเนี่ยผมได้มา 400 โวลต์ 400 โวลต์ 380 โวลต์ 400 โวลต์ประมาณนี้นะครับ ผมก็เอาเข้ามาอย่างนี้ มาผ่าน ไดโอด bridge อีกตัวหนึ่ง ผ่านไดโอด bridge ตัวหนึ่งก็คือมันจะเป็นแบบเดียวกันเลย สัญลักษณ์มันน่ะเป็นแบบนี้ นะครับก็เอาไฟ ที่วิ่งมาเนี่ยบวกหรือลบเนี่ยแหละ เข้าที่สัญลักษณ์ตัวเนี้ยเนี่ยบวกลบเข้าตรงไหนก็ได้ จ้ำเข้าไปเลย จ้ำเข้าไปเลยเนี่ยนะครับทีนี้ขาออกเนี่ยเอาขาออกจากตรงเนี้ยคือได้มา380โวลต์นะขาออกจากตรงเนี้ยบวก ไปเข้าบวก ลบไปเข้าลบ วงจรเนี้ย เขาเรียกว่ากิจกูนะครับ มันก็เลยสมบูรณ์โดยปริยายเลยนะครับหลักการก็คือเมื่อ ไฟ จากแผง มากกว่าไฟ ตรงนี้ ไฟบ้านเนี่ยไฟจากแผงเนี่ย380โวลต์ DC เนี่ย DC มันมากกว่า ไฟบ้านมันมากกว่า ไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมากกว่าไฟ AC ของบ้านเนี่ยที่มันแปลงนะครับ แรงดันมันมากกว่ามันผลักแรงดันน้อยออกแรงดันมากเข้าไปทำงานแทนบนบอร์ด หลักการมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อแดดหุบ ไฟโซลาร์เซลล์อาจจะน้อยกว่าไฟบ้าน ไฟบ้านมันก็จะเข้ามาทำงานแทนนะครับ ใครน้อยกว่าก็แพ้ไปนะครับ แค่นี้เอง หัวใจสำคัญก็คือตรงนี้ไดโอด bridge เนี่ย ทำหน้าที่โยกให้แล้วกันย้อนให้ นะครับ ตอนนี้เปิดแอร์เย็นฉ่ำไปแล้วนะครับ หลักการมีแค่นี้เองง่ายๆครับ ครับผมมาผมจะอธิบายให้ฟังนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตู้คอยล์ร้อนนะครับ ตู้คอยล์ร้อนเนี่ยผมทำการแปลงสายไว้แล้วคือจ้ำสาย ที่ไดโอด bridge ออกมาบวก ดึงบวกออกมาลบดึงลบออกมานะครับแล้วก็มาจ้ำที่ไดโอด bridge นะครับขั้วบวกก็เข้าบวกขั้วลบก็เข้าลบนะครับที่ฝั่งนี้เลยนะครับ ครับไฟที่ในระบบแปลงนะครับ ไฟบ้านแปลงเป็นไฟ DC บนบอร์ดเนี่ยมันจะได้315โวลต์นะครับตามที่บอกไว้เลยนะครับ แดงดำเดินมาจากโซล่าเซลล์ นะครับ มาเข้าที่ขั้วได้เลยนะครับเป็นมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะจิ้ม วัดไฟให้ดูนะครับ ดูเลย จิ้มแล้วครับ ไฟมาจากแผงเนี่ยเห็นไหมฮะ เกือบ400โวลต์นะครับ มันเข้ามาเนี่ยมันก็วิ่งเข้าไปที่บอร์ดนะครับ วิ่งเข้าไปผ่านไดโอด bridge วิ่งเข้าไปที่บอร์ด นะครับ จิ้มแล้ว ก็วิ่งเข้าไปที่โวลต์เท่านี้นะครับ ซึ่งมันชนะ ไฟจาก การไฟฟ้านะครับมันก็จะดันการไฟฟ้าออกแล้วคอยล์ร้อนเนี่ยก็จะทำงานด้วยไฟโซลาร์เซลล์ นะครับ โดยผ่านหลักการนี้เองนะครับ เมื่อแดด ล่มลมตกแสงน้อย ไฟบ้านจะชนะไฟโซลาร์เซลล์มันก็จะกลับเข้ามาทำงานในระบบไฟบ้านตามปกติเองนะครับ มันดันกันด้วยแรงดันนะครับดันกันด้วยแรงดันผลักกันไปผลักกันมาแบบนี้เอง นะครับใครแพ้ก็ใครอ่อนก็แพ้ไปแค่นั้นนะครับ ครับผมหลักการเท่านี้ครับสงสัยโทรมาถามให้คำแนะนำได้ครับสวัสดีครับ ครับแอร์ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Daikin Inverter นะครับ อันนี้ก็เปิดอยู่24องศานะครับ นี่ฮะ คอยล์ร้อนเนี่ยมันใช้ไฟจากแผงโซล่าไปแล้วแต่ตัวเนี้ย ใช้ไฟบ้านอยู่นะครับเพราะว่าเราจ้ำ ไฟโซล่าเข้าคอยล์ร้อนอย่างเดียวนะครับตรงนี้กินไฟไม่เท่าไหร่ไอตัวกินเยอะเนี่ยคือคอยล์ร้อนนะครับอย่างที่จารย์ไก่เขาบอก ตอนนี้เปิดอยู่ที่24องศา นี่ครับ สวัสดีครับ